Big M Venture วันนี้นะครับผมจะพามาออกทริปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาแผงม้านั่นเองครับวันนี้อากาศก็อาจจะไม่ค่อยเย็นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือการส่องสัตว์ดูวัวกระทิงเป็นฝูงเลยครับที่จะลงมาทานอาหารตอนเย็นๆนะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผมก็ลุ้นมากเหมือนกันและวันนี้ครับผมเราก็ยังคงเป็นชาว camper อยู่นะครับซึ่งวันนี้จะมีกันทั้งการกางเต็นท์แล้วก็ทำอาหารด้วยซึ่งผมจะเป็นคนทำเองนะครับแต่ว่าจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ๆทีมงานนี่แหละจะเป็นหนูทดลองให้กับผมนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเข้าตลาดไปเลือกซื้อวัตถุดิบกันครับ เจอแล้วครับ วัตถุดิบหลักของเราก็คือเนื้อหมูนั่นเอง มันต้องเป็นเนื้อที่แบบ ติดมันหน่อยๆเพราะว่าเวลาเอาไปย่างมันจะอร่อยมากถ้าเอาเอาเอาเป็นหมูอย่างเดียวมันจะมันจะแห้งๆเออเนี่ยเอานี้ไปย่างก็จบแล้วเนี่ย คือเมนูที่ผมจะทำวันนี้นะครับก็คือ หมูย่างแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว นะครับก็จะวัตถุดิบหลักของเราก็คือเนื้อหมู สันในนะฮะแล้วก็จะมีทำน้ำจิ้มก็เดี๋ยวผมต้องไปซื้อพวกพริก แล้วก็มีเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยใส่นิดหน่อย น่าจะอร่อยนะ
ฝากท้องด้วยนะคืนนี้
นะ
ฝากท้องด้วย
ซื้อยายัง
โอ้โห ซื้อยายัง เล่นมุกซะแล้ว
เดี๋ยวเราไปซื้ออย่างอื่นต่อ โอเคครับครบแล้วครับ ไป เดี๋ยวขอแวะซื้อขนมหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเราจะแกล้งแม่ค้าเดี๋ยวผมจะลองเปิดหน้ากากดูว่าจะ react แม่ค้าจะเป็นยังไง เชื่อแล้วว่ายากจริงๆกาง tarp
อันนี้เรากางอะไรครับ
กาง tarp ครับ tarp ก็คือเป็นเหมือน เป็นหลังคาที่จะให้ร่มเงาเราอะ อันนี้เขาเรียกว่า tarp นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยกางเหมือนกัน ที่ช่วยกันประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนยังไม่ได้ แล้วดูเขาทำกันสองคน แล้วดูเราช่วยกันห้าคน เขาทำหลายเสาด้วยนะครับ อันนี้สองเสายังไม่เสร็จเลย ขั้นตอนสุดท้ายคือการ เพิ่มแสงสว่าง ของมันต้องมีอ่ะ ต้องได้ใช้อ่ะ ผมบอกเลย รอดูตอนคืนนะครับว่าจะสวยงามสักแค่ไหน แต่ไฮไลท์ของที่เขาแผงม้าก็คือกระทิงนั่นเองครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูกระทิงนะครับ ตัวเป็นๆเลยเขาจะออกมากินอาหารของเขาอ่ะ เราจะไปส่องกระทิงกันนะครับไป
Will it always be a mystery? Will there always be a missing part of me? Thinking back on all the things I couldn't see in front of me, I missed it.
ครับผมและตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่สำหรับชมวัวกระทิงนะครับซึ่ง นู่นเลยครับ น้องวัวกระทิงอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นจุดดำๆเล็กๆนะครับ น่าจะต้องใช้กล้องกล้องส่องทางไกลหรือว่ากล้องเทเลในการส่องสัตว์นะครับแต่ว่าก็สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าแต่ว่าจะตัวเล็กมากเลยครับ ไป นู่นครับ จุดสีดำๆเล็กๆนั่นคือฝูงวัวกระทิงนะครับที่เขาจะออกมา กินอาหารของเขานะครับ ซึ่ง ดูไม่ค่อยออกเลยว่าเป็นวัวกระทิง <laughs> ตัวเล็กมากเลยเดี๋ยวผมต้องลองถ่ายรูปดู เออน่ารักดีอ่ะ เหมือนลูกหมาตัวอ้วนๆแต่ถ้าหนุ่ยไปนอนตรงนั้นก็มันก็กลมกลืนอยู่นะเอาจริงๆ นี่ครับ ฝีมือการถ่ายรูปของผมนะฮะน่ารักมากเลยอ่ะดูดิมากันเป็นฝูงแต่จริงๆเราสามารถเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้อีกแต่ว่า เห็นแค่นี้ก็พอใจแล้วครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ อากาศไม่ถึงกับหนาวมากนะครับอากาศกำลังเย็นสบายๆแต่ว่า เราได้เจอฝูงวัวกระทิงอย่างที่เราตั้งใจไว้ Mission Complete ครับ หลังจากที่ไปชมน้องกระทิงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาทานอาหารกันแล้วครับซึ่งวันนี้จะเป็นเมนูสำหรับชาว camper นะครับผมจะทำเป็นหมูย่างแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีผัดบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปนะครับเป็นแนวสไตล์เกาหลีนะครับ ก็มาลองดูนะครับซึ่งเป็นการทำอาหารโดยที่ใช้เอ่อเป็นเตาสำหรับแคมปิ้งนะครับครั้งแรกของผมเลยลองดูครับมา ซื้อเครื่องปรุงมาไม่ครบนะครับจริงๆมันต้องมีซอสหอยนางรมด้วยแต่ว่า ก็เลยไปขอยืมเต็นท์ข้างๆมาซึ่งคุณพี่เขาก็ใจดีให้ซอสปรุงรสมาโอเครอดละ เดี๋ยวผมจะทำหมูย่างสองแบบนะครับเป็นหมูย่าง หมูย่างเกลือแล้วก็ หมูย่างที่หมักเครื่องปรุงสำเร็จ อันนี้จะเป็นหมูย่างเกลือก่อน เราใส่ผงปรุงรสนิดนึง ตอนนี้กำลังจะทำน้ำจิ้มแล้วครับ เดี๋ยวจะทำผัดมาม่าเกาหลีด้วยครับ
มีสูตรประจำป่ะครับน้ำจิ้มเนี่ย
ไม่มีครับ จะบอกว่ามั่วหมดเลยนะเนี่ย ต้องรอลุ้นนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ถ้าอร่อยจะไปเปิดร้านขายแล้ว แม่เห็นแม่คงภูมิใจนะครับ เพราะว่าแม่ไม่เคยเห็นผมทำกับข้าวเลย
เดียวเก็บกันให้ไว
มันเค็มอ่ะ รอบที่ห้านะครับสำหรับน้ำจิ้มนะครับ คือมันไม่ได้ ถ้าถ้ารสชาติมันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ มันต้องปรุงไปเรื่อยๆ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนแรกคือใส่น้ำปลาเยอะไปหน่อย โอเค ไม่ปรุงแล้วครับ อันนี้ชัวร์ครับ มาชิมให้หน่อย
นี่พี่หมายเลยพี่หมายเขาชิม
ลองดูลองดู
สแน็คไทย
รสชาติมันเป็นยังไงคะน้าหมาย
เฮ้ย โอเคนะ
ขอความจริง
โอเคจริง ผมชอบรสนี้ ผมชอบรสนี้จริง ไม่รู้ถูกปากคนอื่นป่ะ
อ่ะ
ผมชอบ
พี่ตาล
ชอบรสนี้
เฮ้ย ขอความจริงครับ
อร่อย อร่อยจริงๆพี่
บะหมี่เกาหลีสูตรของผมนะฮะ
อ้าว
อ้าว หิวหิวสบาย
อร่อยมาก
หิวด้วย
อันนี้เป็นหมูย่างเกลือ หืมหอมอ่ะ ดีดีดี
Hold till I'm coming home. Hold till tomorrow. Can't fight back tears, can't bear sorrow. Till I'm coming.
ครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็เก็บของแพ็คของเตรียมจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเคลียร์พื้นที่นะครับ ทุกครั้งที่มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเขตอุทยานต่างๆนะครับ คุณเก็บกลับไปได้แค่ความสุขแล้วก็ความทรงจำแต่ทิ้งไว้ได้แค่รอยเท้า เก็บขยะไปด้วยนะครับ
Being happy as the candle flickers slowly. Watch the point of staring at me as if my burden was not that heavy. In the bottom of my eyes, twinkles fading into cries. Don't you see that I'm ashamed to be the only one to blame?
ครับผมตอนนี้เราก็เก็บของเก็บถ้วยเก็บของ
เก็บของทุย ต่อไปจะไปที่ไหนเนี่ยพี่ ไปที่ไหน
อาทิตย์ที่ไหนนะ
กรุงเทพ
เขื่อนลำพะเพิงจ้า
อะไรนะ เครื่อง
เขื่อน
เครื่องเขื่อนทุย
จะไปที่ไหนครับเนี่ยต่อไป
เราจะไปกันที่เขื่อนลำ ตะคองไม่ใช่
ลำตะคอง
เราจะไปกันที่เขื่อนลำพระเพลิงครับผม
ไปทำอะไรเอ่ย
เออนั่นดีไปทำอะไรวะ
ไปหา
อยู่อ่ะโอ้ก่อน
หาแล้ว
ได้หนึ่งดอก
สมหมายอีกแล้ว
ทำเรียนเรียนมา
เป็นไงล่ะพี่ตูนเมื่อคืนเป็นไงล่ะ
พี่อูนพี่อูน